อ่ะ
เอออ่ะต่อต่อต่อ
มาเรื่องนี้สักหน่อยเข้ามาที่วงการซีรีส์วายซะหน่อยอ่า
ค่ะไว้เอ่ยไว้ใจ
หลายคนน่า น่าจะจับตามองกันอยู่วงการซีรีส์วายขึ้นภาพได้ไหมคุณขึ้นภาพเลยได้ไหมฮะเออวงการซีรีส์วายพูดถึงชื่อของหนุ่มโอ๊ตภาสกร
อืม หล่อหล่อ เออแต่งตัวมาดแมน
ไม่ใช่ โอ๊ตภาสกรก็คือนักแสดงซีรีส์วายนะครับผมคือล่าสุดเนี่ยน้องโด่งดังมา
อ่า อุ้ยเสียวอ่ะอ่ะ
ใจเย็นแม่เดี๋ยวมันปลิว
อ๋ออ๋อ
ใจเย็นแม่น้องโด่งดังมาจากซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก
ใช่ดังอยู่นะเธอ
ดัง
ฉันฉันรู้จักเธอนี่แหละเออ
เออนั่นแหละนะฮะแล้วก็คือไม่ใช่ดังแค่ในประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ดังในต่างประเทศด้วยเพราะว่าเพิ่งจะบินกลับมาจากต่างประเทศเมื่อเมื่อวาน
บินเก่ง อืม บินเก่งมาก
เมื่อวานที่ผ่านมาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมจากคลิปคลิปหนึ่งครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคลิปคลิปนี้ทุกคนจ๋าเป็นคลิปที่น้องเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่
อ๋อ
กำลังไลฟ์สดไปด้วยคุยกับเพื่อนไปด้วยนะฮะริมสนามฟุตบอลพี่โอ๊ตเปิดคลิปได้เลยแล้วก็ค่อยๆปิดเสียงไว้ก่อนเล่าให้ฟังก่อนนะฮะคุยกับคลิปคลิปหนึ่ง
อืม อ่ะ เปิดคลิป อืม
ให้กัน
คุยกับเพื่อนไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็บลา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 ว่าเฮ้ยโอ๊ตเป็นไงบ้างโน่นนี่นั่นเอาโปรตีนก็ทำงานดิบดีนะตอนนี้คือซีรีส์เรื่องใหม่กำลังมาแล้วมีการ
เออ ทายไปเนี่ยเออเออเออ
ปล่อยข้อมูลทุกอย่างอ่ะคือฉากนี้เลย
อ้าว
ปล่อยทุกอย่างออกมาเรียบร้อยแล้ว
มีเสียงบอมีเสียงบอ
มีเสียงมีเสียงแต่แป๊บนึงปล่อยทุกอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเพลย์ใหม่
อืม เออ เออ
นะฮะพอปล่อยทุกอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็มีการถามต่อว่าเอ้ยซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นยังไงน้องก็เล่าเล่าปั้ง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 
อืม เออ เออ
เล่าไปเสร็จแล้วปุ๊บมันมีประโยคในคำพูดของน้องเนี่ยแหละ
เออ
ไปฟังเองดีกว่า
อืมไปฟัง
มันทำให้สะเทือนใจ
ไปสะเทือนใจแฟนๆเออ
เหล่า เหล่าแฟนๆ อ่ะเราไปฟังกันดู
เออฟัง
น้ำอ่ะ
ห้องน้ำ
ริมน้ำอ่ะ
อ๋อชาวว่าอ๋อชาวว่า
อาจจะว่า มองมองอยู่
เนี่ยสอน
นี่โอ๊ตนี่หว่า
ใช่ เนี่ยกำลังถ่ายเรื่องใหม่ถ่ายเมื่อวานเพิ่งเสร็จตีสี่อะพี่ เสร็จตีสี่วันนี้
เรื่องอะไรทีนี้
เรื่องชื่อว่าน็อตเป็นพันธะพันธะติดเป้งมันหมาเอากันแล้วแบบว่าอันนั้นติดกันนะพี่ เออเป็นแบบนั้นเลย เป็นเรื่องในจินตนาการของแบบ พวกสาววายอะพี่
อ๋อช่องช่องไหน
ที่ ตอนนี้เหมือนกำลังคุยช่องวันครับแต่ว่าไม่รู้ว่าสรุปยังไง เป็นแบบเรื่องที่ผู้ชายสามารถท้องได้
เออพลิกแพลงไปเยอะเนาะ
เออผมก็เข้าไม่ถึงตอนแรกแล้วแบบเออเพิ่งมาแบบมา มาเรียนหรือว่ามาแบบมาฟังเรื่องราวจริงๆว่ามันเป็นอะไรยังไงเงี้ย มันเป็นโลกเหนือความจริงอะพี่
โลกในจินตนาการนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เป็นอีกโลกหนึ่งที่แบบไม่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตจริง
ฟังแล้วเป็นไงบ้างคุณ
เธอถ้าเกิดฉันได้ดูซีรีส์อ่ะฉันหัวใจแตกสลายมากเลยนะ
เออ ใช่ไหม
เออเพราะว่าเพราะว่าเขาพูดว่าแบบเนี่ยก็แบบทำแบบให้สวายดู
อื
อะไรอย่างเงี้ย
มนั่นแหละก็คือ <coughs> ช็อตนั้นแหละเธอเรื่องของพันธะติดเป้ง
เออเป็นหมา
ซึ่งบางทีมันก็แบบ <laughs> นั่นแหละไม่ควรแล้วก็มันจะมีอีกประโยคหนึ่งที่เขาเรียกว่าแบบเป็นช่วงขอบโกย
อืม
อืมแค่ keyword สองประโยคเนี้ยมันทำให้เอ่อเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็ออกมาวิจารณ์กันมากๆเลยทีเดียวกับสิ่งที่น้องเป็นคนพูดออกมานะครับซึ่งเอาจริงๆคือพูดในฐานะคนเสพงานเลยแล้วกันเพราะว่าน้องเป็นนักแสดงเกี่ยวกับเรื่องซีรีส์วาย
อืม พูด ค่ะ
มันเป็นการเหมือนกับทำลาย ทำลายความเชื่อใจทำลายความเชื่อมั่นนะนะฮะอันนี้คืออันนี้คือตัวคือเอาจริงๆคือ
เออเออเออ
เราต้องพูดไปตามความจริงว่ามันรู้สึกกันยังไงแล้วก็กระแสวิจารณ์ไม่ใช่แค่วิจารณ์นะ เขาขุดข้อมูลในอดีตต่างๆเยอะแยะมากมายมาพูดกันด้วย
เออ
มันมีหลากหลายประเด็นที่แบบหยิบออกมาพูดกันทั้งเรื่องของการตอบโต้กับแฟนคลับเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะฮะก่อนหน้านี้ซึ่งนี่คือเป็นเป็นเป็นคอมเมนต์ต้นต้นทางเป็นคอมเมนต์ต้นทางที่เขาหยิบคลิปออกมาอ่ะพี่พี่โอ๊ตกลับไปอันเดิมก่อนลูกเนี่ยคอมเมนต์ต้นทางนะฮะที่มีภาพน้องอยู่นะฮะเออกลับไปได้ไหมฮะ
ค่ะ เออ อืม อืม
กับอ่ะมันยังไม่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า
เออ
เออเขาบอกว่า เออจะบอกว่าไม่แปลกใจก็ไม่ได้เลยอ่ะคำพูดความคิดบ้องแล้วนี่คำว่าเหมือนจุดจุด
อืมหนึ่ง
ติดเป้งเออ
จ้า
คนชอบเพราะ เอ็น ซี คือนสดคือนักแสดง
อ่า
และพูดจาแบบนี้เนี่ยเขาก็ติงไปที่ค่ายนะว่าเอ้าค่ายไม่เตือนหน่อยเหรอปล่อยให้มาออกมาพูดแบบนี้ได้ยังไง
เออ
ตัวเองก็เป็นถึงนักแสดงทำงานเอ่อในอาชีพนี้ไม่ระวัง
เออใช่ไม่ระวังไม่ระวัง
อืม สุดอยู่นะคุณพี่อ่าคลิปนี้แหละจ้ะทำให้ต่อต่อมาก็คือยาว
อืม ยาวเลย
ชื่อของน้องถูกพูดถึงตัวค่ายถูกพูดถึง
อืม อืม
ต้องบอกว่าแฟนคลับ บอกเลยว่าเอ่อ
มันหมดใจละ
หมดใจหมดใจมากแต่ก็มีแฟนคลับบางส่วนที่ให้กำลังใจเพราะว่าต้องบอกว่าด้วยด้วยความน้องอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
เป็นคนที่แบบแมนๆอ่ะพี่ก็คือมีความคุยแบบนี้อยู่แล้วแต่คือผิดอย่างเดียวคือคือว่าเป็นนักแสดงเป็นคนสาธารณะแต่ไม่ระวังคำพูดแค่นั้นก็เลยบอกว่าแบบเออเนี่ยนี่คือเรียกว่าเรียกว่าคำพูดพาซวยนะ
เออ ใช่ อืม
อืมแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเอ่อหลังจากที่เกิดเรื่องราวมาคือนัดเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศเขากำลังแบบทัวร์อยู่ต่างประเทศเออต่างประเทศเสร็จปุ๊บเออเขาก็ออกมาเขาก็ออกมา
อ่า sorry เหรอ
ขอโทษขอโทษเขียนข้อความเลย
เออ
มีพี่โอ๊ตมีไหมฮะมีเขียนข้อความขอโทษออกมาเป็นทั้งเวอร์ชั่นไอไอตัวลายมืออ่ะเป็นภาษาไทยก็คือขอโทษแหละเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นก็จะแบบเป็นบทเรียนให้น้องแต่ก็มีภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย
เออ เออแบบนี้ I
ผมต้องขอพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอ่านดิอ่านนี่อ่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านดิ
<coughs> ผมต้องขอโทษจากใจจริงๆ I would like is อ่าไหมไม่ไงภาษาอังกฤษ
อ่าแม่จ๋าภาษาอังกฤษเลยเหรอโอเครอดอ่านอ่านเลย
Sincerely apologize for
speaking
speaking <laughs> พอแล้วไม่เล่าแล้ว
without
เออพอแล้วไม่ไม่ที่พูดแบบไม่คิดไม่รอบคอบแล้วก็พูดเล่นมากเกินไปผมยอมรับว่าคำพูดของผมเนี่ยมันไม่เหมาะสมและอาจจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกไม่ดี
เออ อืม
ผมรู้สึกเสียใจกับการกระทำของผมมากๆและจะนำมาเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นบทเรียนเพื่อปรับปรุงให้ตัวเองแล้วก็พูดการแสดงออกอย่างระมัดระวังมากขึ้นในอนาคตขอโทษจริงๆครับจุ๊บจุ๊บขอโทษจากใจไม่มีไม่มี
อืม มันมียูทูบด้วยเหรอแม่ แม่อยากจะซุปนะ
เออขอโทษจากใจอะไรเนี่ยอะไรจริงๆ
เออ ใจจริงจริงๆครับ
จริงๆครับ
นั่นแหละอืมนั่นแหละแล้วก็ แฟนๆก็เลยแบบเออนั่นแหละก็มีบางส่วนก็คือให้กำลังใจ
ไม่ทันละ เออ
อีกบางส่วนก็คือบอกว่าไม่ทันแล้วเหมือนที่พี่ปูนพูดอืมทีนี้หลังจากนั้นมาปุ๊บก็ทางค่ายก็ออกแถลงการ
อ่า
ออกแถลงการบอกว่าเฮ้ย เราไม่ได้นิ่งเฉยนะ
อืม
เราก็ล่อนจดหมายเลยตักเตือนเรียบร้อยแล้วด้วยวาจาตักเตือนแฮชแท็กด้วยวาจา
ใช่ ใช่ วาจา
เรียบร้อยแล้วอืมทีนี้
แค่นั้นเหรอเพราะว่าท่องเที่ยวอยู่
นี่เลยนี่เลยนี่
อ่ายังไงคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ศิลปินของเราบริษัทรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นน้อมรับทุกคำติชมบริษัทได้พูดคุยและตักเตือนศิลปิน
เออ อ่าเรียบร้อย
อย่างเหมาะสมแล้ว
เหมาะสมแล้วอืม
อืม โดยศิลปินเองเนี่ยก็ได้แสดงความสำนึกในความผิดและตระหนักถึงผลจากการกระทำแล้ว
เออการ
บริษัทขอใช้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนปรับปรุงพฤติกรรมและระมัดระวังในการแสดงออกต่อสาธารณะมากยิ่งขึ้นอันนี้คือหลังจากที่หลังจากที่แบบน้องออกมาเนี่ยก็คือ
เออ เออ sorry อืม
เมื่อวันที่สามแต่ทีนี้คือวันที่หกเนาะ
ค่ะ อืม
ทีนี้หลังจากนั้นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลายคนก็จับตามองว่าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ
ก็ก็ก็มีตอนนี้มีแค่
เอ่อ
sorry เนาะเออ
คือตอนนี้ก็คือณณที่เหตุการณ์เกิดขึ้นน้องอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ตอนนี้น้องกลับมาที่ประเทศไทยแล้วทั้งคู่เลย
อืมแต่ก็รอดู
ทั้งคู่เลยมีงานต่างๆรออยู่
อืมอืม
แล้วก็เมื่อวานมี เพิ่งไปประชุมกันไป
เออเออเล่าสิเธอฉันฉันอยากรู้อ่ะ
ที่ <laughs> ฉันเล่าได้เหรอพี่จี้
ไม่ไม่แค่แค่แบบเธอบอกว่าเธอมีอะไรแบบ
เออ
exclusive ไงแล้วก็พูดออกมา
ก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานเขามีก็มีการประชุมใหญ่
อืม
มีที่รู้ที่รู้มานะอันนี้คือที่ที่รู้มานะก็คือแบบเอ่อวงในวงในพูดมาบอกว่ามีการประชุมใหญ่แล้วก็ที่ได้ทราบข่าวมาว่าเอ่อ ตอนนี้คือกระแสสังคมก็อย่างที่บอกไปว่าวิพากษ์วิจารณ์เรียบร้อย
เออ
ทำให้ งานเนี่ยตุ๊บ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 
อ๋อก็หดเออ cancel เลย
cancel ไปเออ cancel ไปแล้วก็มีเอ่อ
เออ
งานคู่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ออกมาประกาศแล้วว่าเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนด
เออก็เลื่อนไปเรื่อยๆก็คือไม่จัดแล้วไม่ใช่ก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนจนกว่าเรื่องซาแหละเออฉันว่า
เออ ก็เลื่อน เลื่อนเลื่อนไปก่อนเลื่อนเลื่อนไปก่อนเพราะว่า โอ้ยมันพูดไม่ได้อันเนี้ยมันพูดไม่ได้จริงๆ
เอาเอาแค่นั้นเนี่ยเออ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 
ที่รู้มาเอาประมาณประมาณนี้แหละเพราะว่าสุดท้ายปุ๊บแบบเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตของน้องจะยังอยู่ไหม
อืมหรือเป็นอย่างอย่างไร
กับทางค่ายหรือจะยังไงต่อเพราะว่าที่ประชุมกันมาก็
เออ
in detail คือละเอียดอยู่